โอ้ยแวมไพร์
ใครมาใครมาเนี่ยโอ้โห
แวมไพร์ฆ่ามัน
นี่คือแวมไพร์เนี่ยแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ สับ
ดิ หมาดิ
มาดิครับมาดิครับก็มาอุ้ยอุ้ย
หมาดิ
ตัวอะไรตัวอะไรพ่อจะตายแล้วพ่อจะตายแล้วครับโอ้โห เฮ้ย
เออตำรวจมาตำรวจตำรวจ
อะไรอะตำรวจเกี่ยวอะไรอะตำรวจเกี่ยวอะไรครับบอกทำไมตายแล้ววะ เฮ้ยตำรวจมาทำอะไรกับเราอะตำรวจต้องจับโจรไม่ใช่เหรอเราเป็นโจรที่ไหนอะฮะอ่ะ
ไม่
อ่ะอ่ะ มันขี่คอแล้วเราเราขยับเบาๆได้ไหมหรือว่ายังไงหรือนิ่งๆเลย เราทำไง
นิ่งๆเลยพ่อนิ่งๆเลย
ไปแล้วไปแล้ว
พ่อระวังอย่าเหยียบ
โดนนะโดนนะครับผมเข้าหลังคุณได้คุณโดนนะ ไอ้วันนี้เล่นอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวโทรถามหมอกกี้ดีกว่า
ฮัลโหลครับพ่อมีอะไรเหรอครับ
เออพ่อหมอกวันนี้มีอะไรให้พ่อเล่นบ้างอะ Roblox อะมีมี map ไหนน่าสนใจบ้างอะ
อ๋อมี map Radiant Residents ครับพ่อ
Radiant Residents คืออะไรอะ
ที่จะสนุกเป็น map ที่หลบเราหลบเราเกียร์ครับพ่อ
เหรอเหรอ อ๋อป้าป้าเข้าเลยเดี๋ยวพ่อจอย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวขอกดเข้าเกมแป๊บนึงครับได้เลยครับ
ได้เลยได้เลย
มาหลอกพร้อมแล้ว
จอยเลยนะ
เข้ามาดู
อ่ะพ่อจอยมาเรียบร้อยแล้วลูกยังไงต่อ
โอเคได้ครับ กดเออปาร์ตี้เลยครับแล้วพ่อจอยหมอกี้ปอมาเลย
ปาร์ตี้ หมายถึงว่าไหนอะตรงล็อบบี้หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มันมีปาร์ตี้อยู่ข้างมือ ตรงขวามืออะ
มันมันเขียนว่าล็อบบี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะอ๋อล็อบบี้หมอกดูผิด
หาย ผิดได้ยังไงอ่ะแล้วไหนอ่ะของหมอกอยู่ไหนเนี่ยพ่อหาหมอกไม่เจออ่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นแต่หน้ามันไม่มีชื่ออ่ะ
เอ้า
อ่าใช่ด้วย
อ่า โอเค
โอเคอันนี้คือเราจะไปกันแล้วใช่ไหมคนนี้ใครเนี่ยคาซีนนี่ใครเล่าก่อนเล่าก่อน
อ๋อพ่อเป็นหนังเป็นหนัง
อ่าฮะอ่าฮะมีให้ดูก่อนอ๋อมีอะไรเนี่ย
เราดูหนังอยู่ครับ
อะไรกลิ้งผ่านไป
ข้ามไหม
เออขอดูขอดูก่อนแล้วกันยังไม่เคยดูอ่ะเพิบจะยิงแล้วเปล่าจะยิงแล้วป่ะเนี่ย จะยิงป่ะเฮ้ยเอาละ เอาละฉันเห็นแกแล้วนะ เฮ้ยยังไงอะ ยังไงอะเฮ้ยไม่ชอบใจเลย
สอง
ยิงเฮ้ยอะไรอะอ้าวแล้วอ้าวแล้วแล้วทำไมไม่ยิงกันแล้วเตือนอะไรเนี่ย
หนึ่ง ระเบิดนิวเคลียร์ครับพ่อ
อ้าวแล้วคนจะยิงกันระเบิดนิวเคลียร์ลงทำไมอะเราจะทำไงอ้าวเราดูหนังอยู่เนี่ย
ใช่
อ้าว
เราน่ากิน
นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เรา นี่ <laughs> ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราแบบว่าอยู่ในเหตุการณ์เหรอนี่เราดูหนังเฮ้ยอะไรอะอะไรสั้นๆนะ
ใช่
เฮ้ย เอาแล้วคืออะไรแล้ว
รีบเลยพ่อ
อ่าอ่ามือข้างล่างคืออะไรอะสี่มือเนี่ย
มือข้างล่างคือให้ให้เอาอาวุธ
ให้เอาอาวุธอ่าพ่อทำไงพ่อต้องทำไง
พ่อก็ไปหาไปหาอาวุธมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้
เนี่ยเหรออ้าวอะไรเนี่ยเราได้เราได้สบู่เราได้กับดักหนูเราได้ อาหารเราได้ยาอะไรเนี่ยเราพ่อต้องอ๋อน้ำ อ๋อเข้าเข้าใจแล้วเหมือนเราตุนอาหารให้มากได้มากที่สุดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเฮ้ยพ่อรีบเข้าไปในเร็วรีบเข้าไปเร็ว
ไปไหนเขาไปไหน
เข้าไปที่มันเป็นรูปอันเนี้ยเออเข้าไปเลย
เข้าแล้วอ่ะ
แต่ว่าหนึ่งหมอไม่ได้เอาหน้ากากมาสวยแล้วไง
อ้าว อุ้ย ระเบิดแล้วเหรอ
ปิดปิดประตูแล้วก็กำลังจะระเบิด
อุ้ยข้างนอกระเบิดใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห
โอเคเดี๋ยวมันจะเปิดประตูนี้ให้เราประตูลงไปฐานทัพลับเนี่ยตรงเนี้ยประตูที่หมอกยืนอยู่เนี่ย
อ่ะ อ่าฮะ อันเนี้ยเหรออ้าวละ
โอเค มาเลย
เฮ้ยอะไรเอ่ย Player Stat
เราจะมีเราจะมีหลอด stat พ่อเราจะมีหลอดเราจะต้องมีอีเวนต์พ่อคอยดูท่อให้ดีมันจะมีพวกตัวประหลาดเข้ามาในท่ออุ้ยอาหารกับน้ำเราได้น้อยมากเลยพ่ออาหารเราได้แค่อันเดียวเองอ่ะ
อือหือ อืม อุ้ยแล้วมันจะมี random event ด้วยเหรอจะมีโอ
ใช่แล้วเรามีอาหารแค่อันเดียว้เองอ่ะพ่อเราจะมีเมลด้วยนะพ่อเรามีอาหารแค่อันเดียวเองอ่ะ
ได้ได้ได้ แล้วก็จะมีเออเราต้องคบเราต้องดูแลเขาสุขภาพความหิวของเราด้วยแล้วก็การหิวน้ำของเราด้วยใช่ไหม
เราตายได้ พ่อขวานตรงนี้ก่อนหยิบขวานตรงนี้ก่อนกด E หยิบขวานลงแต่เราเตียก่อน
แป๊บนึง เออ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 โอเคโอเคโอเคพ่อคือดีพอดีพ่อกำลังอ่านอยู่ว่าเออมันต้องใช้อะไรบ้างอะสิเนี่ย
คือเรามีอาหารแค่อันเดียวแล้วเราไม่มีหน้ากากกันแก๊สอันนี้หยิบขวานเลย
โอเคพ่ออยู่ขวาแล้วแล้วทำไงต่อแล้วก็ใช้
หรอคือตอนนี้เรามีอาหารแค่อันเดียวประเด็นน่ะพ่อ เฮ้ยเราต้องนอนก่อนดีกว่า
อ่ะแล้วเราอยู่ได้ยังไงอ่ะอาหารมีแค่อันเดียวแค่นี้อ่ะ
ก็ใช่ไงเราต้องออกไปอ่ะแต่ว่าหมอกเราเราน่าจะไม่รอดนะเราเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรออยู่นี่เดี๋ยวหมอกจะออกไปคนเดียวพ่อปกป้องฐานเดี๋ยวมันจะออกไป
แล้วแล้ว หมายถึงจะมีตัวอะไรมาบุกเราใช่ไหมอ่ะแล้วพ่อทำไงพ่อรอตัวอะไรมาบุกพ่อเอาขวานจามเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับหมอกบอกจะออกไปคนเดียว
อุ้ยไหวเหรอเดี๋ยวพ่อไปช่วยเปล่า
ไม่เป็นไร
นี่
พ่อ
พ่อเดี๋ยวพ่อซ้อมพ่อซ้อมก่อนดู
ไม่เป็นไร
stat สิอันนี้คือ stat ของพ่อเองค้างคาว อู้ มีค้างคาวจะมาด้วยเหรอ
โอ้ยสวยแล้วไงบอกโดน
เอาเอาไหวปะเนี่ยขึ้นไปยังไงอะไปช่วยไหม
ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาบอกว่าเอ่อท่อน้ำในห้องน้ำเรามันผุพังเราทำยังไงเหรอ
เออเราต้องเอา
ซ่อม ซ่อม
ซ่อมได้ปะ
ซ่อม อะไรอ่ะให้กดสีเขียวเหรอ ยังไงอ่ะอันนี้กับอันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
บอกได้น้ำมากับกับถั่วมาพ่อหมอได้น้ำกัน
ใช่ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้
หมอเอาหมอเอาน้ำกับอาหารมามาให้พ่อแล้วเพื่อจะไปไฟดับ
โอเคได้สาม submit
พ่อบอกว่าใช้เม็ดคิด
อ้าวซ่อมไม่ผ่านเหรอพ่อซ่อมไม่ผ่านเหรอเนี่ย
พ่อโหวตให้หมอกเออได้ไอ้นี่หน่อยเม็ดคิดหน่อยหมอก
พ่อ
หมอกต้องการเลือด
พ่อต้องทำยังไงอ่ะ
โหวตโหวตกดโหวตอะตรงนี้อะมันมีตรงนี้ voting board อะ
อ่ะได้ยังเดี๋ยวพ่อ
ขอบคุณมากฮะ
โอเคพ่อซ่อมส้วมก่อนนะ ตรงกลางซ้ายบนกลางซ้ายบน
ครับผู้ ขอกินน้ำหน่อย
ขวา กลาง หนึ่งสอง
พ่อพ่อไปโหวตให้หมอกกินน้ำหน่อยเดี๋ยวหมอกซ่อมส้วมเอง
สาม อ่าได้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 โอเคโอเคมันพ่อยังค้างอยู่เลยเนี่ยปิดไม่ได้ด้วยอ่ะอ้าวอ่าโหวตแล้วโหวตแล้วอ่ะโอเคเราส้วมซ่อมได้ยัง
เออเดี๋ยวหมอกซ่อมเองเดี๋ยวหมอกซ่อมเอง
โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วให้หยิบอาวุธเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยของพ่อไอ้หน้าซ่อมส้วมมันยังอยู่เลยนี่ว่าอย่าอย่ามาบุก
หนูหนูมา ไม่อยู่
อย่ามาบุกเฮ้ยสู้ได้ปะสู้ได้ปะ
ตายแล้วตายตายตายใกล้ตายเออตายตาย
โอเค เฮ้ยนึกว่าจะแย่ซะแล้วคอมพิวเตอร์เกิดอะไรขึ้นน่ะใช้คอมมีเมลเข้ามา จากใครไม่รู้
อีเมล ไหนเออ
เป็นการ trading อาวุธเหรอ
ไม่เอาดีกว่าพ่อ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่คุ้ม
อ่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
อุ้ยมีกาดมา
ต้องต้องอะไร
เราต้องให้อาหารเขาพ่อให้เขาไปดีกว่า
gift ไปนะโอเคส่วนส่วน trade นี่ไม่เอาไม่เอาไม่
แล้วที่
trade โอ้ยแต่เมื่อกี้พ่อโดนไอ้หนูนี่พ่อแย่เหมือนกันนะเนี่ยเหลืองอะเลือดเหลืองเลยอะแล้วส้วมยังซ่อมไม่เสร็จเหรอ
เดี๋ยวบอกซ่อมให้
โอเคโอเคซ่อมส้วมซ่อมส้วมเฮ้ยอันนี้ก็อะไรอ่ะอันนี้ก็พังหรือเปล่าข้างบนเขาบอกว่ามี รอยรั่วเนี่ยน้ำมันรั่วออกมาจากท่อเนี่ยใช้เทป
มีไก่
พ่อใช้เทปได้เลยไหม
พ่อครับ ใช้ได้เลยครับมีไก่กำลังมากำลังมา
เรา ไม่มีเทปนี่ลูกเอ้ย
เอา สวยแล้วไง
ต้องซ่อมต้องซ่อมเดี๋ยวพ่อซ่อมเองพ่อซ่อมเอง พ่อซ่อมพ่อซ่อม
เดี๋ยวบอกครับ
โอเคพ่อซ่อมอยู่พ่อซ่อมอยู่
เราก็ต้องเหมือนกัน
เออจะกดไม่ทันแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่เป็นไรหมอกดให้
ได้ไหม อ่ะได้นี่ได้นี่นะอะไรนะนะมีเมเมลบอกจะมีไก่มาเหรอ
ใช่ใช่
จากอารอนอารอนบอกว่าเฮ้ยอะไรนะเอ้าดูไม่ได้เฉยเลยอะไรไวรัสลงหรือ
เราโดนไวรัสเราต้องให้อาหารอุ้ยค้างคาว
แล้วโดนไวรัส ได้ข้างคาวมาต้องสับเปล่าต้องสับเปล่า สับเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปดู stat พ่อหน่อยซิพ่อต้องกินข้าวยังเนี่ย อืมก็น้อยแล้วเหมือนกันนะเนี่ยต้องเพิ่มเลือดต้องกินข้าวกินน้ำต้องนอนด้วย
พ่อพ่อโหวตให้หมอกินข้าวก่อน
อ่ะโหวตแล้ว
แล้วก็โหวตให้หมอกินน้ำแล้วเดี๋ยวพ่อกินน้ำ
ตอนนี้ที่บอร์ดไม่มีให้โหวตอ่ะอืม
ตรงนี้เหรอ
ไม่มีไม่มีตอนนี้โล่งอยู่อะไรอ่ะ
เอ้ย
Random Dog จะมาเอายังไง
หา เข้าไปเราให้เขาไปให้เขาไป
ให้เหรอ อ่ะให้กดให้แล้วอ่ะกดให้แล้ว ที่ trash อะไรอีกอ่ะ อุ้ย
พ่อพ่อรีบรีบพ่อเร็วๆพ่อหมอจะตายแล้ว
ไม่มันไม่มันไม่มันไม่มีให้โหวตอ่ะลูกไม่มีให้โหวต
ให้น้ำก่อน เหรอ
ไม่มีไม่มี
พ่อพ่องั้นพ่อกินน้ำก่อนก็ได้ กินเลย
ดิ้งเลยนะ โอเคพ่อกินแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมรอบตัวพ่อมีอะไรเขียวๆอ่ะลูก
ครับ ก็ต้องอาบน้ำหมอกหมอกตายชัวร์หมอกตายชัวร์
อาบน้ำในนี้อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเอาตอนนี้ไอ้ไอ้เขียวๆคือพ่อตัวเหม็นเหรอ
ใช่
ต้องเก็บขยะอยู่อ่ะลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอเก็บขยะให้เสร็จก่อนนะ วันที่เจ็ดแล้วเหรอแล้วอยู่กันมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเหรอเฮ้ย
โอ้ยแวมไพร์
ใครมาใครมาเนี่ยโอ้โห
แวมไพร์ฆ่ามัน
นี่คือแวมไพร์เนี่ยแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ สับ
ดิ หมาดิ
มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับอุ้ยการแรกเป็นค้างคาวได้ด้วยอ่ะการการการได้เป็นค้างคาวได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วค้างคาวคือครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วสับไปจัดไปหน่อยนะมาบุกบ้านเราได้ยังไงเฮ้ยมันกลับกลายมาเป็น
หมาดิ เฮ้ยพ่อหนีก่อนพ่อหนีพ่อหนี
พ่อจะตายแล้วพ่อเลือดแดงแจ๋เลยแล้วสับฆ่ามันเอ้ยเอ้ยถ้าเรา
พ่อบอกเลือดเท่าไหร่
อะ ถ้าเราสับมาตอนนี้อ่ะ มันจะเลือดลดไหมอ่ะเห็นไปตอนค้างคาวเลือดมันลดแต่ตอนนี้เลือดไม่ลดเลยเอาเอาแล้ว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 
พ่อพ่อพ่อไป พ่อไป med kit พ่อไปเอา med kit เร็ว med kit ตรงนี้กดใช้เลย
ใช้แล้วฮิวปึ๊บ อ่าโอเค
ไปหมอกหมดนะ
โหวตแล้วนะโอเคเฮ้ยอะไรอีก ใครมากดกิ่งใครมาส่งอะไรครับเนี่ยอุ้ยเออหมาต้องการอาหารต้องการน้ำแล้วเราต้องจ่ายตังค่าพิซซ่าด้วยจ่ายไปเลยนะกดจ่ายนะ
ไม่ไม่จ่ายเราไม่มีของ
เอาไม่จ่ายเอาไม่จ่ายอ่ะหมาหมาหมาขออาหารน้ำ
ไม่เราไม่มี
ไม่มีน้องหมาเอ้ยไม่มีให้อ่ะน้องหมา ขอโทษนะเฮ้ยอะไรหมาไอไอตัวอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรตัวอะไรพ่อจะตายแล้วพ่อจะตายแล้วครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันด
พ่อี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
พ่อน้ำ อืม
พ่อแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพ่อขอทิ้งขยะก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็น quest ที่ ค้างไว้นานแล้ว
พ่อต้องซ่อมพ่อซ่อม generator ด้วยเอ้ยตำรวจมาตำรวจตำรวจ
อะไรอะตำรวจเกี่ยวอะไรอะตำรวจเกี่ยวอะไรครับบอกทำไมตายแล้ววะ เฮ้ยตำรวจมาทำอะไรกับเราอะตำรวจต้องจับโจรไม่ใช่เหรอเราเป็นโจรที่ไหนอะฮะนี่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 เอาแล้วหมอกทำไงอะ
ตายบอกลีส
ตายแล้วทำยัง รีกลับมาได้ไหมอะ
ก็ดูพ่อไงบอกต้องใช้
หมาน้อย
Robux
หมาน้อยจะไปไหนอะอ้าวเหรอแล้วพ่อไม่มีอาหารมีกับข้าวแล้วอะทำไงอะ
พ่อก็ต้องออกไปแล้วล่ะ
ได้แล้วเราโอเคโอเคอันนี้อันนี้ดูพ่ออยู่ใช่ปะ
ครับดูอยู่ครับ
จะบอกว่าบอกด้วยว่าพ่อต้องทำไงบ้างตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกแล้วในยี่สิบสี่ ยี่สิบสามวิแต่ว่าให้หยิบอาวุธแล้วก็เครื่องของเครื่องใช้มาด้วย
ของมาเรียบร้อย
แล้วพ่อต้องเตรียมอะไรไปล่ะ
เตรียมเตรียมแค่อาวุธไปก็พอ
ก็คือขวานนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครหัวเราะฆาตกรเฮ้ยอะไรอะใครถือมีดเข้ามาในในในห้องของเรา
คนบ้าคนบ้าครับ
คนบ้าคนบ้าอ๋อนี่คนบ้า
ใช่ครับ
เป็นฆาตกรโรคจิตอ้าวนี่พ่อออกออกมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อเขียวเต็มจอเลยอะ
ไปหาของเลยครับพ่อ อ๋อพ่อครับที่ตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาลหลอนซึ่งมันเหมือน The Mimic เลยครับพ่อคือมันจะมันมันจะเป็นตัวในโรงพยาบาลแต่ว่าตัวเนี้ยพ่อมันจะมองไม่ได้แต่มันจะได้ยินเสียง
มันมันจะเห็นพ่อปะ
มันไม่เห็นแต่มันได้ยินเสียงนะพ่อเดินดังๆใกล้ๆมันนะ
อ๋อเขาถึงได้บอกว่าอย่าขยับใช่ไหม
แต่พ่อเดินไปไปเลย
ทางนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะทางนี้แหละ
โอเค
มันมีสองทาง
เออถ้าเจอมันในพ่อ อืมได้ยินเสียงคนไออ่ะ เนี่ยคนไอเขาเขาแค่แคก
เออ พ่อระวังด้วยนะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดหยุดนี่นี่
อ่ะ
พ่อหยุด
อ่ะอ่ะ มันขี่คอแล้วเราเราขยับเบาๆได้ไหมหรือว่ายังไงหรือนิ่งๆเลย เราทำไง
นิ่งๆเลยพ่อนิ่งๆเลย
ไปแล้วมันไปแล้ว
พ่อระวังอย่าเหยียบกระจกนะพ่อระวังอย่าเหยียบกระจกนะ
มีกระจกที่พื้นเหรอ
เดินตามตูดมันไปพ่อ มันจะมีกระจกอยู่ เอ้ยหยุด เออหยุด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 พ่อพ่อหยุดหยุด
หยุดยื้อ หยุดยื้อ ใช่เอสวัสดีขยับก้าวหนึ่งได้ไหมเฮ้ยจึ๊บ อะไร อะไร นั่นนะ
พ่ออย่าท้าทายอำนาจมืดมันดิพ่อ
เอ้ ยเฮ้ย แน่ โดนนะโดนนะครับผมเข้าหลังคุณได้คุณโดนนะ ขอตามไปหน่อยนะครับ
โดนจริงเหรอพ่อ
ชีวิตคุณไปไหนครับคุณจะไปไหนครับรอผมด้วยครับไม่รอผมแล้วเหรอเฮ้ยไปไหนอะ ขอขอขอเจออีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยินอะได้ยินอะ เหมือนเหมือนคนวิ่งอยู่แถวนี้ได้ยินไหม
ได้ยินครับพ่อเมื่อกี้ใครเหยียบกระจกอ่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่าเพื่อนเรามาอีกแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย อ้ายตกใจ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  ตกใจเฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะฮะเอาล่ะ ฮึบแน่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 เฮ้ยแน่แน่ แล้วเอ้ยเอ้ยแน่แน่
พ่อทำให้เกมผีกลายเป็นเกมตลกอ่ะ
ก็ดูดิก็ดูดิก็แล้วแล้วยังไงเนี่ยแล้วพ่อต้องทำอะไรอะ
ตอนนี้ทุกคนก็ดูนะคะว่าใครเอ้ยพ่อระวังเหยียบเศษกระจกเศษกระจกอยู่แถวพ่อเลยนะอยู่ข้างล่างเท้าพ่อ
อ๋อ เนี่ยเหรอ
เออ ถ้าพ่อเหยียบแล้วมันจะมา
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอันนี้พ่อต้องไปไหนต่ออะ
เออ อ่ะพ่อเหยียบอีกแล้ว
ไม่ได้เหยียบเลยพ่ออยู่เฉยเลย
ก็นั่นแหละมันโดนพ่อต้องระวังเศษกระจกพ่อไปไหนก็ได้อ่ะ
ไอ้ โถ่เอ้ยไอ้ตัวนี้มันทำให้เรา
เฮ้ยพ่อเห็นป่ะว่าว่าข้างล่างพื้นเราเป็นตารางหมากรุก
เลยน้ำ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 กินได้ป่ะกินกิน
เฮ้ยอย่าอย่ามีเม็ดคิดพ่อเม็ดคิดเม็ดคิดเม็ดคิด
ไหนไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปไปไปเหมือนมันมามันมาลูกมันมา เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเห็นแล้ว
มาเด
เฮ้ยพ่อพ่อใจเย็นพ่อใจเย็น
มาเด
กลับไปก่อน
กลับยังไงก่อน
ก็หาทางออกไม่เป็นรูๆอ่ะที่เราตอนเราเขามาเจอเราเข้ามาตอนแรกอะไป
มันเดินอยู่แถวนี้ แม่มาแล้วไปไหน ไปไหนดีดีกี่ขวานะขวานะขวานะฮะจะเอาไงจะเอาไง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  เฮ้ย อย่าละว่าเด็กพวก
พ่อลองขยับดิ
เนี่ยขยับแล้วเนี่ยเนี่ยเอาไงล่ะพวกเอ้ยเอาไงล่ะ
พ่อลองเหยียบเศษกระจกดิ
อย่าโดนมาล่ะ อยากโดนมาล่ะโดนมาล่ะโดนมาล่ะไปด
อ๋อพ่อบีอกรู้แล้วถ้าเราเดินใกล้ๆมันอ่ะมันไม่เป็นไรแต่เราห้ามเหยียบเศษกระจก
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าเราเหยียบเศษกระจกอะมันจะได้ยินแต่ถ้าเราเดินใกล้ๆมันแต่เราไม่เหยียบอะมันจะไม่ได้ยินพ่องั้นเดินไปเลย
อ๋อมันไปไหนล่ะอุ้ยอุ้ยไอ้เตยสวัสดีเราหลังชนกันเลยอ่ะอ้าว
เดินอย่า
ว้าไปแล้วไม่หลอกเหรอเซ็งเลย มันมามันมามันมาอันนั้นแน่นั่นแน่
เออ พ่อเหยียบเศษกระจกอะ
แหม ทำไมเหยียบหน่อยไม่ได้เหรอเหยียบหน่อยไม่ได้เหรอ เหยียบหน่อยไม่ได้เหรอเหยียบไปไปไปซะ ไปยัง อืมต้องฟังเสียงดีๆว่ามันจะมาเมื่อไหร่เสียงคนไออีกแล้ว
เฮ้ยพ่อพ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงเลยตรงเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่ใช่ นี่ใช่ไหม
เออ
โอเค
ใช่ครับ
มันมามันมาลูกเอ้ยมันมา
มันมันไปแล้วมันไปแล้วพ่อมันไปแล้ว
อ๋อโอเค เอ่อตรงนี้เนี่ยที่ลงมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
เออพ่อพ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเออตรงไปเลย
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
เออนั่นแหละ ใช่
นี่เหรอ
ใช่ครับใช่กดตี
อ่าเราลงเทที่บ้านเดี๋ยวนะไอ้ข้างนอกเมื่อกี้อ่ะพ่อว่ายังอันตรายน้อยกว่าที่บ้านเราอีกเนี่ยไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวตัวอะไรมาก็รู้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลยมีอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่ยังอยู่โอ้ย
คิดว่า
<laughs> พ่อบอกแล้วว่า อยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ยอันตรายน้อยกว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นมิตรน่าคบกว่าโอ้ <laughs> น่าคบกว่าไอ้ตัวน่าคบกว่าบ้านเราเนี่ยคือ คือบ้านไม่ปลอดภัยอีกแล้วอ่ะ
เออ แล้วก็จะอาหารก็จะหมดนะพ่อ
ใช่ใช่ใช่โอเคพ่อพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อแล้วกันเดี๋ยวเอ่อครั้งนี้พักก่อนหูหิวแล้วหิวข้าวแล้ว
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
สุดยอด เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเออบ้านไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยอีกแล้วอะ
ใช่เลย
สุดๆเลย ไปแล้ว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 
ใช่ บ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน